สวัสดีค่ะ ต่อจากคลิปที่แล้วนะคะ 180 วินาทีในวันนี้เราจะมารู้จักปริญญาตรีภาคภาษาจีน คณะเอกภาษาจีน หรือว่า Chinese Language กันค่ะ คราวนี้มาดูกันดีกว่าค่ะว่าหลักสูตรภาษาจีนที่เรียกว่า Chinese Language นั้นเรียนอะไรบ้าง ในปีแรกๆนะคะ น้องก็จะเรียนตั้งแต่ทักษะพื้นฐานเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นการฟังพูดอ่านเขียน เริ่มต้นไปจนถึงระดับสูงเลย ซึ่งเนื้อหารายวิชานะคะ ก็จะมีดังนี้ค่ะ และเมื่อเข้าปี 3 ถึงปี 4 นะคะ ก็จะค่อยๆเรียนลึกลงไปในสาขาที่น้องเลือกค่ะ ซึ่งมันก็จะแบ่งออกเป็นหลายคณะนะคะ ซึ่งสาขาแรกนะคะ เราก็จะเรียกว่า Chinese Business and Trade นะคะ ก็จะเรียนเกี่ยวกับธุรกิจ การค้า การนำเข้าส่งออกเกี่ยวกับการตลาดที่จีนนะคะ สาขาวิชามีดังนี้ค่ะ และสาขาที่ 2 นะคะ ก็จะมีสาขา Chinese Language ที่จะเรียนเกี่ยวกับภาษาจีนโดยตรงเลย จะเรียนเกี่ยวกับการออกเสียงหรือว่าวัฒนธรรมต่างๆนะคะ เนื้อหาวิชามีดังนี้ค่ะ และสาขาที่ 3 เลยที่เป็นสาขายอดนิยมอีกเหมือนกันนะคะ ก็จะชื่อว่า Teaching Chinese to Speakers of Other Language นะคะ จะเรียนเกี่ยวกับด้านการสอนค่ะ เหมือนกับน้องๆเป็นครูเลยค่ะ ว่าฝึกสอนยังไง การเรียนการสอนเป็นยังไงนะคะ ซึ่งเนื้อหาวิชาก็จะมีดังนี้ค่ะ สาขาที่ 4 นะคะก็คือ Chinese Tourism ค่ะ ซึ่งเนื้อหาวิชาจะเรียนเกี่ยวกับทางด้านการบริการการท่องเที่ยวค่ะ รายวิชามีดังนี้ค่ะ แล้วก็สาขาสุดท้ายนะคะ สาขาที่ 5 Chinese International Relation นะคะ จะเรียนเกี่ยวกับทางด้านความสัมพันธ์ระหว่างประเทศค่ะ ซึ่งเนื้อหาวิชานะคะก็จะมีดังนี้ค่ะ เมื่อจบมานะคะน้องๆก็จะได้วุฒิศิลปศาสตร์คณะภาษาจีนค่ะแล้วค่อยแยกย่อยไปอีกว่าจบมาจากสาขาอะไรนะคะโดยหลังจากที่จบมาแล้วสายนี้ก็ถือว่าสามารถนำมาทำงานได้หลากหลายเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นครูอาจารย์ตามโรงเรียนตามสถาบันหรือเป็นติวเตอร์ก็ได้หรือหากไม่ชอบติดต่อกับคนเยอะๆไม่ชอบสอนนะคะอาจจะเป็นนักแปลอิสระก็ได้ค่ะหรือหากใครชอบสายงานทางด้านการบริการอาจจะมาเป็นไกด์เป็นล่ามหรือเป็นพนักงานต้อนรับตามโรงแรมหรือเป็นพิธีกร MC ตามอีเวนต์ต่างๆก็ได้หรือหากใครชอบค้าขายนะคะอาจจะนำเข้าสินค้าส่งออกหรือมาเป็นพ่อค้าเจ้าของธุรกิจก็สามารถทำได้นะคะเรียกได้ว่าจบมาแล้วนั้นสายงานค่อนข้างกว้างมากเลยทีเดียวค่ะ และนี่ก็เป็นรายละเอียดของปริญญาตรีภาคภาษาจีนคณะเอกภาษาจีนหรือว่า Chinese Language นะคะในคลิปถัดไปมีอีกคณะหนึ่งที่เป็นสาขายอดนิยมก็คือ International Trade นะคะอย่าลืมนะคะกดติดตามด้านล่างด้วยเพื่อจะไม่พลาดข้อมูลในคลิปหน้าค่ะและเราพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะสำหรับวันนี้ไปก่อนค่ะบ๊ายบาย